สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีมังกร ลัคนามังกร ประจำเดือนมีนาคม 2566 นะคะ ของเราจะเป็นการอ่านไพ่แบบไทยเนาะ ราศีมังกรคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ มาดูกันในเรื่องการงานการเงินและความรักโชคลาภของคนที่เกิดราศีมังกร ลัคนามังกร เดือนมีนาคมเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย King of Swords King of Swords เป็นลักษณะของคนที่ดุดัน เข้ม เป็นลักษณะของคนที่อยู่ในเครื่องแบบเป็นคนที่รับราชการอาจจะเป็นแบบตำแหน่งใหญ่ ตำแหน่งของผู้บริหารเนี่ยเป็นคนที่เข้ม เป็นคนที่ดูเคร่งขรึม เขาเรียกว่าเคร่งครัด เข้มขรึมประมาณนั้น เป็นลักษณะของผู้ใหญ่อะของผู้ใหญ่ที่เป็นข้าราชการระดับสูงอะเนาะหรือช่วงนี้คุณอาจจะเจอกับอะไรที่ดูยาก ดูเหนื่อย ดูจะต้องใช้ความรู้ความสามารถในการฝ่าฟันเนาะQueen of Cup Queen of Cup เป็นลักษณะของการอธิษฐานการขอพร เหมือนช่วงนี้คุณอาจจะนอยเบื่อกับอะไรบางอย่างอยู่เนาะ ก็เลยแบบยังไม่อยากจะทำอะไรเนาะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะของสิ่งที่คุณขอ สิ่งที่คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณขอพร เหมือนว่าจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะประทานพรในสิ่งที่คุณขอเอาไว้อะเขากำลังจะ คือมันกำลังจะสำเร็จแล้วในสิ่งที่คุณขอเอาไว้อะ Page of Cup เป็นลักษณะของข้อมูลข่าวสารในเรื่องของการเรียนรู้ การศึกษา การเหมือนสิ่งดีๆอะสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ ที่มันกำลังจะเกิดกับคุณน่ะPage of Cup มันจะเป็นลักษณะของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ <coughs> การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ งานใหม่ ข้อมูลใหม่ๆ ที่คุณอยากศึกษาอยากเรียนรู้เนี่ย คุณกำลังจะได้ไปเรียนรู้ในสิ่งนั้นนะ เหมือนว่า <coughs> การเงินช่วงนี้ใช้จ่ายเงิน เหมือนเราจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่แบบ <coughs> มากมากมาก อาจจะใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับลูกหลานบริวารแต่ว่าก็ยังมีกินมีใช้เรื่อยๆ ไม่ได้ขัดสนอะไร แต่ว่าเขาบอกว่า Page of Cup เขาบอกว่าให้คุณเขาเรียกว่าวางแผนในเรื่องของการเก็บออมเอาไว้บ้าง อย่าตามใจตัวเองมากนักเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพในสุขภาพก็แข็งแรงดี โชคลาภ อันนี้มันหมายถึงข้อมูลข่าวสารหมายถึงโชคลาภเลยเนาะมันเป็นไพ่ถ้วยเนาะ ไพ่ถ้วยก็หมายถึงความสุขความสำเร็จ ความ เด็กถือถ้วยมันเป็นลักษณะของอะไรที่โชคลาภที่มาจากเด็กมาจากเด็กมาจากลูกหลานมาจากบริวารเหมือนมีกำลังมีข่าวดีอะไรบางอย่างเนี่ยเห็นไหมข่าวดีที่คุณขอเนี่ยคุณกำลังจะได้รับ หรือพรนั้นอาจจะมาจากเด็ก ก็ได้ คุณอาจจะขอพรไว้ในเรื่องที่เกี่ยวกับเด็กหรือเด็กจะมาให้พรจะมาเขาเรียกว่าอะไรเด็กจะมาให้โชคให้ลาภกับคุณก็ได้นะคะในช่วงนี้นะ Nine of Cup Nine of Cup ก็เป็นลักษณะเหมือน อัศวินถือถ้วยเนอะ เหมือน ใครที่กำลังทำงานอยู่งานจะราบรื่นงานจะเรียบร้อยปัญหาทุกอย่างมันกำลังจะถูกกระจัดปัดเป่าไปไม่ต้องกังวลเหมือนว่าจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ให้การ ดูแลคุณในเรื่อง ของงานเนาะ เขาเรียกว่า งานถึงมันจะราบรื่นแต่มันจะค่อยๆดำเนินไปอย่างช้าๆไม่ติดขัด นะ เงินมีใช้จ่ายได้เรื่อยๆแต่เหมือนกันเลยเขาบอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน ให้วางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินถึงช่วงนี้จะไม่มีปัญหาแต่ว่าในระยะยาวจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะให้วางแผนในเรื่องของการเงินให้รอบคอบ เนาะอย่าใช้จ่ายเงินตามใจตนเองมากเกินไปนักนะไพ่ใบนี้เขาบอกงี้นะเนี่ยคล้ายๆกันเนาะ ให้ควบคุมในเรื่องของการใช้เงินให้ดีนะ ในเรื่องของความรักเนี่ยอันนี้เป็นไพ่ถ้วยไพ่ถ้วยมาทั้งนั้นเลย ในเรื่องของความรักมีใครขอพรเกี่ยวกับเรื่องของความรักเอาไว้หรือเปล่าความรักกำลังจะเข้ามาหาคุณนะอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนที่อายุเท่ากับคุณพอๆกับคุณเนี่ยอัศวินขี่ม้าขาวมาเลย เขากำลังจะมาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์เหมือนคุณกำลังจะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครบางคนที่อายุพอๆกับคุณนะ มันเหมือนแบบถ้าเป็นคนที่มีคนคุยอยู่แล้วเหมือนความรักความสัมพันธ์ก็จะคืบหน้าไปเรื่อยๆเนาะ The Emperor ว้าว งานจะประสบความสำเร็จอย่างมากคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครที่เป็นข้าราชการ คุณแบบเหมือนแบบฝ่าฟันในเรื่องของการทำงานมาแล้วอย่างหนักในช่วงนี้งานคุณจะประสบความสำเร็จคุณมีโอกาสกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ The Emperor เขาเป็นลักษณะของผู้บริหารระดับกษัตริย์เลยนะเป็นคนที่แบบ เป็นไพ่ประจำราศีเมษก็ได้เนาะ เป็นลักษณะของคนที่เคร่งขรึมวางแผนเป็นนักวางแผนนักออกแบบเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่เฉยชอบทำงานชอบปฏิบัติเนี่ยงานของคุณถึงแบบสำเร็จ <coughs> สำเร็จราบรื่น หรืออีกในหนึ่งถ้าใครขอพรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักคุณมีเกณฑ์จะได้พบกับ แต่คนนี้เขาเป็นคนขี้หึงหน่อยนะเป็นคนขี้หึงคนขี้หวง มาดูกันต่อนะคะ การงานการเงินความรักของคนที่เกิดราศีมังกร ลัคนามังกร ช่วงเดือน มีนาคมเป็นยังไงกันอีก Nine of Pentacles Nine of Pentacles เป็นลักษณะของข่าวสารข้อมูลในเรื่องของการเงินการลงทุน เหมือนคุณกำลังจะได้ไปเรียนรู้อะไรบางอย่าง คุณอยากจะไปศึกษาเรื่องนี้มานานแล้วคุณกำลังจะได้ไปเนาะ หรือคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้พบกับคนที่ ทำงานที่เกี่ยวกับการเงิน นั้นการธนาคารอย่างนี้ก็ได้นะ หรือคุณกำลังเนี่ยพอเราใช้จ่ายเงินมากไปใช่ไหมที่เราบอกว่าให้วางแผนในเรื่องของการเงิน เหมือนคุณกำลังจะวางแผนในเรื่องของการเก็บเงินการออมเงินให้มากในช่วงเนี้ยTwo of Cups ใครที่ขอพรในเรื่องของความรัก คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับคู่นะ คนนี้เป็นคู่แท้ด้วยเนี่ย เป็นคนที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์ เป็นคนที่จะเข้ามาเป็นมิตรภาพดีๆ หรือถ้าใครเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีคนที่รู้จักรู้ใจอยู่แล้ว คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับกัลยาณมิตร คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือ คนที่จะเข้ามาให้การสนับสนุนคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน หรือในเรื่องของเงินนะ แต่ดูจากอันนี้เหมือนคุณอธิษฐานขอพรให้เจอกับรักแท้หรือเปล่า คุณจะได้เจอนะ มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะด้วยแหละ เลือกเลย <laughs> เลือกเอาเลย คนที่ตรงสเปคกับคุณที่สุดก็คนนั้นแหละ คนที่ถูกจริตนะเนาะ Eight of Cups <coughs> Eight of Cups เป็นลักษณะของการเดินทาง การเคลื่อนที่โยกย้าย เปลี่ยนแปลง คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทาง เดินทางออกไปไกลบ้าน เดินทางออกไปจากห่างบ้าน ห่างคนรัก มันจะเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่าเดินทางเพื่อที่จะไปเจอกับสิ่งใหม่ โดยที่ไม่รู้ว่าทางข้างหน้านั้นจะเป็นยังไง แต่ดูมันเหมือนมีแสงอาทิตย์รออยู่เนาะ มีแสงสว่างรออยู่ข้างหน้าเนี่ย เหมือนเราทิ้งเรื่องหลัง เรื่องเดิมที่มันถ้วยมันหมายถึงความรักเนาะ บางคนอาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักเดิม แล้วก็เปิดโอกาสให้ตนเอง แล้วก็เดินออกไปสู่หนทางข้างหน้า เพื่อไปหาโอกาสใหม่ๆอะเนาะ หรือคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทาง ทางไกล มีเกณฑ์กำลังจะเดินทางไกล Eight of Swords เป็นลักษณะของความคิดเนาะ ไม่ว่าตอนนี้คุณติดปัญหาในเรื่องใด Eight of Swords เขาบอกว่าคุณจะคิดได้ คิดออก จะรู้วิธีแนวทางที่จะนำมาแก้ไขปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ มันเป็นลักษณะของการเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ ใครที่เนี่ยกำลังจะเดินทางออกไป คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้ไปเริ่มต้นใหม่นะ The Lover เนี่ย เห็นไหม คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้พบรักด้วย คนนี้ถูกใจ เป็นคนที่ถูกใจกับ เป็นคนที่พบแล้วถูกใจ เป็นคนที่คุณพบแล้วแบบ ใช่เลย ตรงสเปคเลย เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ไม่คุณก็เขา หรืออาจจะเป็นคุณที่ช่วงนี้มีเสน่ห์ เนี่ย มีเสน่ห์ คนเลยเข้ามาให้เลือกเยอะเลยเนี่ย คุณมีเสน่ห์นะ ช่วงนี้นะ คุณเป็นที่ต้องตาต้องใจ หรือไม่คุณอาจจะทำงานที่เป็นเกี่ยวกับ MC ยูทูบเบอร์ หรือทำงานอะไรที่มันแบบอยู่ในสื่อ อยู่ในสังคม อยู่ในแสงสีเนี่ย คุณจะโดดเด่น ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เป็นลักษณะของการพูด พูดดี พูดแบบพูดแล้วได้เงินก็ได้นะ แต่เนี่ยดูจากตรงนี้นะ คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เดินทาง การเดินทางครั้งนี้ของคุณจะนำพาให้คุณได้ไปเจอกับ คนรัก เจอแล้วถูกใจเลย เหมือนคุณจะได้ไปเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครใหม่ๆ แล้วคนนี้เป็นคู่ด้วย เป็นคู่แท้ของคุณด้วยนะ แต่คุณต้องเลือกดีๆ เพราะว่า มีมาให้เลือกหลายคน โอเคนะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง เราขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ